รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนหกประเภทที่จะเข้ามาทดสอบหัวใจที่แข็งแกร่งของเรา ท่านผู้ฟังครับ ในช่วงชีวิตหนึ่งของเรานั้น ก็จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนทั้งหกประเภทนี้ และคนหกประเภทต่อไปนี้ เขาก็จะช่วยเผยให้เราได้เห็นว่า จิตใจของเรานั้นมันมีความเข้มแข็งขนาดไหน จะเผยให้เห็นว่าใจของเราแกร่งพอที่จะยืนหยัดและก็เอาชนะความกดดันนานาชนิดได้หรือไม่ เผยให้เห็นว่าใจของเราพร้อมจะรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเราเองได้หรือเปล่า ก็ลองมาดูกันเลยครับว่าคนหกประเภทนี้มีใครกันบ้าง และคนในประเภทที่หนึ่ง ก็ได้แก่จอมบงการ ลักษณะเด่นของคนในประเภทนี้ เขามักที่จะชอบเห็นทุกอย่างว่าเป็นไปตามความคิดของตนเอง เขาชอบที่จะเผชิญหน้ากับทุกคนเป็นชีวิตจิตใจ และก็พร้อมที่จะนำทุกคนที่เผชิญหน้ากับเขาขึ้นเขียง และก็จะหั่นเราเป็นชิ้นๆเมื่อเขาได้มีโอกาส และเมื่อเราได้เกิดข้อผิดพลาด ต่อหน้าธารกำนัล และบทพิสูจน์ใจกับการที่เราได้เผชิญกับคนประเภทนี้ เมื่อผ่านจอมบงการไปได้ ใจของเราก็จะมีความสงบนิ่งและอ่อนโยนสุภาพมากขึ้น ใจที่มีความอดทนและรอคอยจังหวะที่เหมาะสมในการโต้ตอบครับ คนในประเภทที่สองก็คือจอมหักหลัง ลักษณะเด่นของคนในประเภทนี้ เขาจะเก่งในการพูดถึงคนในแง่ลบ เพื่อเสริมภาพลักษณ์ของตนเอง และก็มักที่จะเป็นเจ้ากรมข่าวลือ แต่ก็มักจะหลบเข้าหลังฉากทันทีเมื่อความจริงได้ถูกเปิดเผย บทพิสูจน์ใจของเราเมื่อได้เจอคนในประเภทนี้ จะทำให้ใจที่ซื่อตรงและยึดมั่นในความถูกต้อง เพื่อจะยืนหยัดได้จนถึงวันที่ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างครับ ประเภทที่สามจอมกินแรง ลักษณะเด่นของคนในประเภทนี้ เขาจะกันตนเองออกจากทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งความรับผิดชอบ อยากเสนอตัวเข้าช่วยเหลือผู้อื่น แม้แต่ในกลุ่มที่ต้องการทำงานร่วมกันก็ตาม เพื่อที่จะได้ไม่ถูกเหมารวมเข้าเป็นหนึ่งในปัญหา เน้นแต่ในส่วนของงานที่ต้องทำร่วมกัน แต่ทว่าตนก็กลับทำอย่างไร้ประสิทธิภาพครับ บทพิสูจน์ใจเมื่อต้องเจอคนในประเภทนี้ ใจที่เป็นผู้ใหญ่มีความเมตตาและโอบอ้อมอารี คิดถึงใจเขาคนนั้น เพื่อจะสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาได้ยอมเปิดใจออกมาครับ ประเภทที่สี่จอมปราชญ์ ลักษณะเด่น เขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง จนมักจะตัดสินผู้อื่น และก็อาจจะถึงขั้นที่ปฏิเสธความคิดของคนอื่นไว้ก่อน จะไม่เปิดใจยอมรับ ถึงแม้เขาอาจจะคิดได้ภายหลังว่าความคิดของคนอื่น ก็อาจจะดีกว่าความคิดของตนเองก็ตามครับ บทพิสูจน์ใจ ใจที่กว้างและพร้อมรับฟัง เพราะวิธีที่ได้ผลในการเข้าไปนั่งอยู่ภายในใจคนเหล่านี้ ก็คือท่าทีในการพร้อมจะรับฟังอย่างจริงใจ และด้วยความเข้าใจครับ ประเภทที่ห้าจอมตีโพยตีพาย ลักษณะเด่นของคนในประเภทนี้ เขาจะเป็นคนที่อ่อนไหว และก็มักจะแยกแยะไม่ออก ระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว มักจะรับปากในสิ่งที่เกินกำลัง และก็โทษนู่นโทษนี่ แม้กระทั่งตัวเองเมื่อไม่สามารถจะทำให้มันสำเร็จได้ บทพิสูจน์ใจเมื่อต้องเจอคนในประเภทนี้ ใจที่กรุณา เพราะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนเหล่านี้ ด้วยการช่วยคิด เพื่อที่เขาจะได้เกิดสติคิดได้ว่าสิ่งใดสำคัญ และจัดลำดับของสิ่งที่ควรจะทำก่อนหลังอย่างไรครับ คนสุดท้ายในประเภทที่หกจอมติ ลักษณะเด่นของคนในประเภทนี้ เขาจะคอยเอาแต่ติกับทุกอย่างในชีวิต ทั้งที่เกี่ยวและก็ไม่เกี่ยวกับตนเอง การได้บนก็จึงเป็นแนวทางหลักของเขาในการเรียกร้องความสนใจ โดยที่ก็ไม่รู้ตัวว่าได้สร้างบรรยากาศในด้านลบให้กับผู้คนรอบข้าง บทพิสูจน์ใจเมื่อต้องเจอกับคนในประเภทนี้ ใจที่เป็นอุเบกขาที่วางเฉยต่อความคิดในด้านลบ ใจที่ตระหนักรู้และก็โต้ตอบด้วยพลังคิดบวกอย่างอดทนและมีศิลปะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความมั่นคงในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาพูดคุยกันในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่อง พุทธวิธีเอาชนะคนที่ไม่มีศีลที่มาด่าทอต่อว่า ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ทนต่อคำด่า แม้ทำดีทำบ้าก็ถูกด่าหมด ทำซื่อๆก็ถูกด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดก็ถูกด่าว่าไม่ตรง ในส่วนของเรื่องราวที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ ก็ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อสมัยครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ คือในสมัยครั้งพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ในตอนที่พระองค์ได้เสด็จมาใหม่ๆ กล่าวถึงพระนางมาคันธิยาซึ่งมีความโกรธในพระศาสดา พระนางมีความประสงค์ที่จะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าออกจากเมืองโกสัมพี ก็จึงได้ว่าจ้างให้คนที่มีมิจฉาทิฏฐิ ที่ไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ช่วยกันรุมด่าให้พระพุทธเจ้าเสด็จหนีไปเมืองอื่น และมูลเหตุที่นางมาคันธิยาผูกอาฆาตต่อพระพุทธเจ้านี้ ก็เกิดจากเมื่อครั้งตอนที่พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้ใหม่ๆ ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปโปรดแสดงธรรมแก่บิดาและมารดาของนาง ซึ่งในตอนนั้นนางมาคันธิยานี้ก็ยังเป็นสาวรุ่นอยู่ และเมื่อบิดามารดาของนางมาคันธิยา ได้เห็นรูปลักษณะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งสองนั้นก็จึงได้มีความประสงค์ที่จะยกลูกสาวของตนที่ใครๆก็ต่างชมว่าสวยงามมาก เพื่อที่จะให้เป็นภรรยาของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็จึงได้ตรัสในทำนองว่า อย่าประสงค์ยกลูกสาวให้พระองค์เลย เพราะแม้แต่ปลายเล็บของนาง พระองค์ก็ไม่พึงประสงค์ที่จะมองเลย เมื่อนางมาคันธิยาได้ยินพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนั้น นางก็จึงบังเกิดความโกรธแค้นและผูกอาฆาตต่อพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้น แต่ทว่าในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงได้แสดงธรรมให้บิดาของนางคันธิยานี้ บรรลุเป็นถึงพระอนาคามี ส่วนมารดาของนางนั้นก็บรรลุเป็นถึงพระโสดาบัน หลังจากนั้นนางมาคันธิยาก็ได้มาอาศัยอยู่กับน้าในกรุงโกสัมพีนี้ ผู้เป็นน้าของนางนั้นก็เห็นว่านางมีรูปสดสวย สมควรแก่พระราชา ก็จึงได้ยกนางคันธิยาให้กับพระเจ้าอุเทน และก็ด้วยความหลงในรูป พระเจ้าอุเทนนี้ก็จึงได้ทรงแต่งตั้งให้นางนั้นรั้งตำแหน่งในอัครมเหสีองค์หนึ่ง ในการต่อมานั้นเมื่อพระนางทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองโกสัมพีแล้ว พระนางก็จึงได้เริ่มที่จะระบายความอาฆาตที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้น ครั้นในตอนเช้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะบิณฑบาต แต่ก็ได้มีพวกทาสกรรมกรบ่าวไพร่ที่ได้รับค่าจ้างให้มาติดตามด่าพระพุทธองค์ด้วยถ้อยคำด่าสิบประการซึ่งถือว่าเป็นคำด่าที่ร้ายแรงที่สุดในยุคนั้น ก็คือคำด่าที่กล่าวหาว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าคนพลาญเจ้าคนหลง เจ้าอูฐเจ้าโคเจ้าลาเจ้าสัตว์นรกเจ้าสัตว์เดรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้าหวังได้แต่ทุกขติเท่านั้น กล่าวถึงพระอานนท์ผู้ที่เดินตามหลังพระบรมศาสดาเมื่อได้ยินดังนั้นก็เกิดทนไม่ได้ที่มีบุคคลมากล่าวล่วงเกินพระพุทธองค์ซึ่งเป็นผู้ที่ตนเคารพสูงสุด ท่านก็จึงได้กราบทูลว่า เมืองนี้เขาด่ามากเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า เราไปเมืองอื่นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็จึงได้ตรัสตอบว่า ไปเมืองไหนเล่าอานนท์ ไปเมืองที่เขาไม่ด่าพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสถามอีก ถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีกเราจะไปที่ไหนอานนท์ เราก็ไปเมืองอื่นนอกจากเมืองนั้นอีกพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า แล้วถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีกจะไปที่ไหน พระอานนท์ก็ทูลต่อไปว่า ก็ไปที่เมืองอื่นๆอีกพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เราทำอย่างนั้นไม่ควรทำใจร้อนใจด่วนไม่สมควรแก่สมณะ เรื่องเกิดขึ้นที่ไหนก็ควรดับที่นั่นก่อนเราค่อยไปที่อื่น แล้วคนที่ด่าเรานั้นคือคนพวกไหนกัน พระอานนท์ก็ได้ทูลต่อไปว่า คือเริ่มตั้งแต่พวกทาสกรรมกรเป็นต้นไปพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนอานนท์เราเป็นเช่นช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศเป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำของคนทุศีลเป็นอันมากกล่าวแล้วเป็นภาระของเราฉะนั้น เราจะอดกลั้นต่อคำล่วงเกินดังช้างศึกที่อดทนต่อลูกศร เพราะคนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล บุคคลผู้อดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ การตบมือข้างเดียวย่อมไม่ดังฉันใด เมื่อฝ่ายตรงข้ามสงบนิ่งทำหูทวนลมเสีย การด่าอยู่ฝ่ายเดียวก็ไร้ประโยชน์ฉันนั้น จากนั้นพวกปากรับจ้างก็ด่ากันจนเมื่อยปากและก็เกิดความเบื่อหน่ายพากันเลิกด่ากันไปเอง และเรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงในเจ็ดวัน และเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสจบไปอย่างนี้ คนมากมายที่รับสินบนให้มาด่าตามถนนสามแพร่งบ้างสี่แพร่งบ้างเหล่านั้นก็ได้พากันบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นอันมาก และก็ได้กลับกลายเป็นคนดีตั้งตนอยู่ในศีลธรรมเลิกด่าทอต่อว่าผู้อื่นตั้งแต่บัดนั้นจวบจนสิ้นชีวิต ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง นิสัยกำหนดชะตาชีวิต ทำได้ห้าข้อนี้ชีวิตของเราจะมีความสุขอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่าหากว่านิสัยดีอะไรอะไรมันก็จะดีตาม หากว่าเรานั้นเคยไปถามใครต่อใครว่า ธุรกิจของคุณดีไหม ครอบครัวของคุณดีไหม ลูกๆของคุณดีไหม ชีวิตคู่ของคุณดีไหม แล้วก็มารู้สึกหดหู่ว่าทำไมคนอื่นเขาถึงเจอแต่เรื่องที่ดีๆ แต่กับตัวของเราเองทำไมถึงเจอแต่เรื่องที่แย่ๆ วันนี้หากอยากได้ชีวิตที่ดี ก็อยากขอให้เรานั้นลองย้อนกลับมามองตัวของเราเอง ว่าตัวเรานี้มีนิสัยที่ดีจริงหรือไม่ ห้านิสัยที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ข้อที่หนึ่ง ฝึกที่จะยอมรับความผิดของตัวเองให้ได้ นั่นก็เพราะไม่มีใครที่อยากจะเป็นคนผิด เพราะปกติคนเราโดยส่วนมากนี้ มักที่จะไม่ยอมรับเมื่อทำผิด และก็มักจะปัดความผิดนั้นไปให้แก่ผู้อื่น ดังสุภาษิตที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอ ก็คือเอาดีเข้าตัว เอาชั่วเข้าผู้อื่น วิสัยโดยปกติของคนเราทั้งหลายนี้ ก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าฉันทำถูกที่สุด และความจริงก็คือการที่เราไม่ยอมรับผิดนั่นแหละคือความผิด และการฝึกยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำผิดพลาด ก็ถือว่าเป็นคุณธรรม เบื้องต้นก็คือการยอมรับผิดจากพ่อแม่ ญาติมิตร สังคม หรือแม้แต่ยอมรับผิดต่อลูก ต่อคนที่คุณไม่ชอบ หรือไม่ชอบคุณ และมันไม่เพียงจะทำให้เราเครียดน้อยลงเท่านั้น แต่มันยังทำให้เราเป็นคนที่ใจกว้างมากขึ้น ข้อที่สองก็คือการฝึกเป็นคนที่อ่อนโยน ในปากของเรานั้น ส่วนที่แข็งที่สุดก็คือฟัน ส่วนที่อ่อนที่สุดก็คือลิ้น แต่ทว่าสิ่งสุดท้ายที่จะอยู่กับปากของเรานั้นก็คือลิ้น ในส่วนที่จะจากไปก่อนนั้นก็คือฟัน ในบางครั้งนั้น คนเราจึงต้องควรที่จะฝึกเป็นคนที่อ่อนโยนบ้าง ชีวิตก็จึงจะได้ยืนยาว ในบางครั้งบางทีนั้น หากว่าเราแข็งกร้าวมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเรานั้นเสียหายได้ครับ ข้อที่สาม ฝึกมีความอดทนที่จะรู้จักถอยสักหนึ่งก้าวบ้าง ทะเลที่กว้าง ฟ้าที่งาม ความอดทนนี้สามารถที่จะสลายเคราะห์ภัยได้ หากว่าตัวเรานั้นนำคำว่าความอดทนมาใช้กับคู่ชีวิต ครอบครัวของเรานั้นก็จะยืนยาว หากนำว่าความอดทนมาใช้กับหน้าที่การงาน ก็ย่อมจะพบกับความเจริญ หากนำคำว่าอดทนมาใช้กับเรื่องราวต่างๆ จากเรื่องที่ใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องที่เล็ก จากเรื่องที่หนักก็จะกลายเป็นเบา เพราะคำว่าอดทนนี้ที่จะทำให้เรานั้นมีเวลาได้พิจารณาและเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจว่าใครดีใครร้าย ใครถูกใครผิด ใครดีใครชั่ว ข้อที่สี่ มันที่จะฝึกที่จะแก้ไขทักษะทางการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เพราะถ้าหากว่าเราได้ขาดทักษะทางการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ก็สามารถเกิดเรื่องที่จะทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายๆ ก็จะทำให้เกิดเรื่องติฉินนินทา เกิดความสงสัยและลุกลามไปเป็นความไม่ไว้วางใจ การสื่อสารทำให้คนเข้าใจกันมากขึ้น เห็นใจกันมากขึ้น หนุนนำกันมากขึ้น ก็ต้องเริ่มจากการสื่อสารกับตัวเอง กับคนในครอบครัว กับสังคม ก็ลองสังเกตเบื้องต้น เฉพาะคนในครอบครัว หากว่าเริ่มสื่อสารด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง ก็สามารถรอดูสงครามโลกแบบย่อมๆในฉบับของครอบครัวได้เลยครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ห้าก็คือการฝึกปล่อยวาง ชีวิตของคนเรานี้ก็เหมือนกับกระเป๋าเดินทาง เมื่อถึงเวลาใช้ก็ต้องยก ในตอนที่ไม่เดินทางก็วางไว้หรือเก็บเข้าที่ ในเมื่อเราไม่ได้เดินทางไปไหน แล้วจะแบกกระเป๋าเดินทางไปด้วยทำไม เวลาของคนเรานั้นมีขีดจำกัด ศักดิ์ศรีของคนเรานั้นสามารถที่จะมีได้ แต่ก็อยากจะขอให้มีไว้แค่พองามเท่านั้น มีมากจนเกินไปก็เป็นเพียงการแบกของหนักอันจะสร้างแต่ความลำบากให้กับตัวเราเท่านั้น โลกใบนี้นั้นมักจะดึงสิ่งที่เราเป็นเข้ามาหาตัวของเราเอง หากว่าตอนนี้ตัวของเรานั้นเป็นแบบไหน เรื่องราวอย่างนั้น ผู้คนอย่างนั้น สภาพแวดล้อมอย่างนั้น ก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวของเรา หากในวันนี้เราทำตัวเองให้ดีแล้ว มีนิสัยที่ดีแล้ว สิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่ดีๆ ก็จะมีเข้ามาในชีวิตของเราเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้น ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ